จากที่หมอเคยบอกเรื่องของ LDL คอเลสเตอรอลตัวร้ายเนาะยิ่งตัวเล็กยิ่งร้าย วันนี้หมอมีงานวิจัย 3 งานจะมาเล่าให้ฟัง งานที่ 1 เวลาที่เราทานคาร์โบไฮเดรตเยอะๆ เขาพบว่า LDL เรามันจะเป็น pattern B คือเป็น pattern ที่ตัวเล็ก ยิ่งทานคาร์โบไฮเดรตเยอะๆ LDL จะยิ่งตัวเล็กลง งานวิจัยที่ 2 เวลาตรวจค่าไขมันจะมีคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์ถูกไหมถ้ามีไตรกลีเซอไรด์สูงๆจะทำให้ LDL เราตัวเล็กลง ซึ่งไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเวลาสูงเนาะมาจากอาหารในหมวดหมู่ที่เป็นข้าวแป้งน้ำตาลและก็แอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นแล้วว่าถ้าเกิดไตรกลีเซอไรด์สูงๆทานแป้งเยอะๆเนาะก็จะทำให้ LDL เราตัวเล็กลง ข้อมูลวิจัยอันที่ 3 เขาพบว่าการที่เราทานคาร์โบไฮเดรตเยอะๆ จะทำให้ HDL เราลดต่ำลง แล้วก็ LDL คอเลสเตอรอลเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคนที่มีคอเลสเตอรอลสูง การทานคาร์โบไฮเดรตลดน้อยลงเนาะจะทำให้ HDL ดีขึ้น และจะทำให้ LDL เราลดต่ำลง ประกอบกับจะทำให้ขนาดของ LDL เราใหญ่ขึ้นด้วยนะครับใหญ่เนี่ยดีเนาะยิ่งเล็กยิ่งร้ายนะครับ และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมคนที่คอเลสเตอรอลสูงถึงต้องคุมอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตด้วยครับผม